สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานนะคะ มองหารถขับนะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะน้องฝนมีรถเข้ามาใหม่ สอง คันเลยตรงนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris นะคะ สี่ ประตู และ Toyota Yaris ห้า ประตูนะคะ ตอนนี้มีทั้งสีขาวและสีดำเลยค่ะพี่ๆพี่ๆคนไหนที่หารถใช้งานนะคะ หารถขับนะคะ พี่ๆขาติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า เบอร์นี้โทรติดต่อน้องได้เลยนะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลัก รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่จ๋า ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถใช้งานนะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขาค่ะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินใกล้ที่ไหนไปที่นั่น แวะกันเข้ามาดูรถ แวะกันเข้ามาชมรถได้เลยนะคะพี่ๆ พี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะพี่ๆ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็น ห้า ประตู เอ้ย เป็น สี่ ประตูนะคะ สภาพสวยมากค่ะพี่ๆค่ะ เผื่อพี่ๆคนไหนนะคะ ที่หาอยู่นะคะ รถสภาพสวยแบบนี้นะคะ รีบเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สภาพตัวรถสวยมากๆค่ะพี่ ตัวรถสวยมากๆเลยนะคะ นี่ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ ไฟไม่มีคราบเหลือง มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าสภาพสวยมากนะคะ ตัวรถสีขาวนะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ กระจกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถได้สวยงามมากๆค่ะพี่ขา ตัดกับตัวรถได้สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในสักนิดหนึ่งอ่ะ นี่เลยค่ะพี่พี่ขาภายในนะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะคลุมด้วยผ้านะคะ เบาะแบบนี้เลย เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่น เบาะเดิมโรงงาน เบาะเดิมป้ายแดงนะคะนี่ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ นี่เลย ฝั่งซ้ายนะคะ เปิดเสียงปิดเสียง ฝั่งขวานะคะ ควบคุมเกี่ยวกับรับสายวางสายนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ หน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ พี่ๆจ๋า นี่ภายในสวยงามมากค่ะพี่ๆ นี่เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ สองปี หนึ่งหมื่น กิโล รับประกันในโครงสร้างหลักนะคะ รถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะ พี่ขา ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ตัวน้องตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ขา สภาพสวยมากๆค่ะพี่ๆขาใครที่หาอยู่นะยาริสนะคะห้าประตูนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ๆนี่ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะเบาะสภาพสวยเดิมแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะตัวน้องตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ อ่ะ ใครที่สนใจอยู่นะคะยาริสสี่ประตูนะพี่ๆมาได้เลยค่ะ สวยแท้แน่นอนนะคะพี่ขาสวยแท้แน่นอนด้านหลังมีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยนะคะนี่เลยค่ะยาริสเอทีฟเนาะคันนี้เนาะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ สภาพสวยมากๆค่ะพี่ เออซื้อไปนะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะพี่ขารถสภาพสวยรถดีๆแบบนี้นะคะหายากมากนะคะพี่ๆขาใครที่สนใจอยู่นะคะก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะรับประกันนะคะรถของเราไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมค่ะพี่ๆอ่ะสภาพคันนี้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันต่อเลยค่ะ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะคันนี้นะคะไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมือเดียวป้ายแดงราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาสภาพสวยมากๆผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นสีดำสวยคันนี้น้องยังว่าง สีดำสวยคันนี้น้องยังว่างนะพี่ๆขานี่เลยนะคะสภาพตัวรถแวววับนะคะนี่สัญลักษณ์โตโยต้านะคะอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะไฟเลี้ยวไฟอะไรต้องสภาพสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ายางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะพี่ๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในสักนิดหนึ่ง อ่าภายในคันนี้ก็สวยนะคะไม่แพ้กับคันอื่นเลยนะคะพี่ภายในคันนี้สวยไม่แพ้กับคันอื่นเลยนะคะนี่เลยค่ะพี่พี่คะภายในเบาะหนังสีดำเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะเครื่องเสียงวิทยุอะไรใช้งานได้ปกตินะคะพี่พี่คะใช้งานได้ปกติเลยนะคะหน้าจอสัมผัสนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะพี่พี่คะตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงค่ะพี่พี่ อ่า คันนี้น้องฝนบอกเลยว่าใครได้ไปใช้ใครได้เอาไปขับนะคะพี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนใครได้เอาไปใช้ใครได้เอาไปขับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนี้เบาะหนังสีดำนะคะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นจ้ะ สภาพเบาะสวยงามมากๆนะคะสภาพสภาพเบาะสวยงามมากๆนะคะ นี่เลย ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะคันนี้น้องเป็นสีดำห้าประตูนะคะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยด้านหลังนะคะบั้นท้ายของเขานะคะนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะพี่ๆตอนนี้นะคะในส่วนของรถเก๋งนะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า ค่ะพี่ๆรถเก๋งตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะนี่มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยเลยค่ะพี่ๆค่ะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูภายใน อ่ะ นี่ค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะภายในด้านหลังก็คือสวยมากกว้างขวางมากนะคะสวยกว้างขวางมากนะคะตรงนี้ก็พับเบาะอะไรได้ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่น็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะนี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ อ่า สวยมากๆพี่ๆใครได้ไปคุ้มสุดๆใครได้เอาไปใช้ใครได้เอาไปขับนะคะบอกเลยว่า สวยจริงๆนะคะเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ก็ออกรถได้แล้วนะคะเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ก็ออกรถได้แล้วนะคะพี่ๆจ๋า นี่ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนค่ะพี่ๆขาน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนค่ะพี่ๆใครสนใจนะคะสำหรับยาริสแฮชแบ็กห้าประตูนะคะสีดำสวยๆคันนี้นะคะก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเผื่อใครที่สนใจอยู่นะจ๊ะยาริสแฮชแบ็กห้าประตูสีดำคันนี้สวยๆคันนี้นะคะก็ติดต่อน้องฝนมาได้นะคะประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะและก็มีบริการส่งรถให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะสนใจก็โทรหาน้องฝนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรหาน้องเบอร์นี้แอดบ้านเขียวน้องเบอร์ดีมาได้เลยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะใครที่หารถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งซีดานนะคะวันนี้นะคะพี่ๆขาบอกเลยนะคะมาออกรถกับน้องฝนพี่ได้เอาไปใช้งานอย่างแน่นอนได้ซื้อเอาไปผ่อนอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะหารถอยู่นะคะทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ Vios สีขาวก็มีนะคะพี่พี่ขาว Vios สีขาวนี่คันนี้สวยมากๆนะคะคันนี้นะคะ Vios หนึ่งจุดห้า มิตรภายในสวยภายนอกสวย นี่ค่ะพี่ๆสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงได้เบาะหนังด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่เลย อ่า สภาพสวยมากๆนะคะพี่ๆขาบอกเลยว่า คุ้มสุดๆสภาพสวยมากๆนะคะพี่ๆขา นี่ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่หน้าจอสัมผัสเกียร์ไอไอออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะเครื่องเสียงวิทยุอะไรใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะพี่ๆขาใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ สภาพสวย ทุกคันเลยนะคะพี่สภาพสวยทุกคันเลยนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังก็สภาพสวยนะคะพี่ๆจ๋าด้านหลังก็สภาพสวยนะคะ วีออสสีขาวตัวนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ๆคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ Toyota Vios ตอนนี้มีหลายคันมากนะคะ สีขาวสวยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ทางร้านก็มีนะคะ สีขาวสีบรอนซ์มีนะคะ พี่ๆคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อน้องได้เลยเบอร์นี้นะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้ที่ร้านนะคะ เรามีรถให้เลือกหลายคันเลยนะคะ อยากได้คันไหนสเปคอะไรก็สอบถามได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็ฝากโปรโมชั่นนิดนึงนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า ก่อนออกรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็มีขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย